เออบางคนก็แบบทำแค่ขูดหินปูนถูกไหม
ก็ได้ เออใช่เคยเจออยู่ <laughs> ทำงานอะไรอยู่ก็เลือกได้
<laughs> ทำให้ฉันแบบจึกเลยนะถ้าฉันไปหลอกน้องเราควรจะทำงานไปก่อนหรือว่าจริงๆแล้วเราเลือกได้เลยตั้งแต่ตอนเรียน
บางทีอ่ะไอตอนที่เราเรียนอ่ะเราไม่ได้ suffer จากแค่ตัวงานเว้ยมันอาจจะเป็นสิ่งแวดล้อมอื่นๆในวิชานั้นที่
อืม ฮัลโหลกลับมาพบกับเฟิร์นเองอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเรามี guest พิเศษ guest เลยเหรอ guest guest เรามี guest พิเศษนะคะคือเป็นรุ่นพี่ของเฟิร์นเองซึ่ง topic ในวันนี้ที่เราจะพูดกันเราจะมาพูดเกี่ยวกับว่าตอนที่เรียนกับตอนที่ทำงานไปแล้วอะความรู้สึกมันต่างกันยังไงแล้วมันมีอะไรที่แบบต่างกันบ้างเดี๋ยวเราจะแต่งหน้าไปด้วยนะทุกคนพี่ยุ้ยรู้สึกว่าตอนเรียนกับตอนที่แบบทำงานต่างกันไหม
เออ ก็ต่างเยอะอยู่ตอนเรียนอ่ะมันก็ต้องแบบเครียดใช่ไหมว่าแบบเออต้องทำตาม requirement ต้องแบบนัดคนไข้อะไรทำอะไรเองทุกอย่างแล้วมันก็จะมีความแบบกดดันปัจจัยรอบๆเรา
อืม ใช่ เหมือนมันมีปัจจัยรอบๆคืออาจารย์จริงๆคนไข้กับอาจารย์พี่ยุ้ยว่าคนไหนที่แบบเป็นปัจจัยที่แบบเด่นกว่ากันในการควบคุมชีวิตพี่ยุ้ยหรือมันพอๆกัน
ใช่ อุ้ยมัน มันบอกยากคือรู้สึกว่าเป็นคนไข้นะเพราะว่าแบบอาจารย์เขาก็มาอยู่แล้วอะแต่คนไข้อะถ้าเราแบบเออดีลกับเขาไม่ได้หรือว่าเขาไม่มาก็จะ suffer นิดนึง
ใช่แบบเรื่องคนไข้เป็นอะไรที่แบบเหมือนควบคุมไม่ได้จริงๆอ่ะ
ใช่ใช่
มันแล้วแต่ดวงคนด้วยนะบางคนแบบโชคดีมากคนไข้มาได้ตลอดบางคนคือคนไข้มาได้หนึ่งครั้งต่ออาทิตย์อะไรเงี้ยเออของเจ้เป็นไงเฟิร์นของเฟิร์นก็โชคดี
โชคดีเว้ยเจ๊ เออโชคดีได้คนไข้น่ารักตลอดเลยเราก็ไม่ค่อยได้
ใช่
suffer กับคนไข้เท่าไหร่มีแต่ suffer ตอนหา visit แค่นั้น
มันมีปัจจัยเรื่องการหา visit อีก มันมีแบบควบคุมจำนวนนักเรียนที่ลงให้มันพอกับอาจารย์อะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะต้องไปแบ่งกับเพื่อน ความกดดันของตอนเรียนมันก็จะเป็นพวกแบบนั้นมากกว่า แล้วความกดดันตอนที่แบบทำงานอ่ะมันเป็นยังไงอ่ะ
ตอนทำงานมันจะเป็นอารมณ์แบบคือเราต้องรับผิดชอบตัวเองทุกอย่างใช่ไหมคือมันไม่มีใครมาเช็คเรา
อืม
มันก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าเออเราอาจจะเดาในความสามารถตัวเองหรือเปล่าในบางงานแบบเราจะทำได้ไหมบางงานที่แบบสมัยเรียนเราอาจจะไม่ได้ทำเยอะขนาดนั้นเออแล้วเราจะต้องมาเจอ
อืมอืม มันอยากรู้ว่าแบบสมมติเราไม่ได้เรียนเยอะขนาดนั้นใช่ป่ะแล้วเรามั่นใจได้ยังไง
คือมันแล้วแต่เลยเว้ยทุกคนนะมีความรู้อยู่แล้วที่แบบเรียนมา
อืม
มันก็จะมีมาตรฐานของมันมันก็จะอยู่ที่ว่าเราอะกล้าที่จะทำหรือเปล่าตามที่เราเรียนมาตามที่แบบ
อืม
standard ของเราแต่ว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าแบบเออเรามีคนช่วยดูอย่างเช่นแบบเออมีรุ่นพี่อยู่ในคลินิกหรือว่าอยู่โรงพยาบาลอย่างเงี้ยมีรุ่นพี่มาช่วยดูช่วยอะไรอย่างเงี้ยช่วยบีบมันก็แบบมันก็มั่นใจขึ้นปะแล้วพอเคสต่อๆไปเราก็จะเก่ง
อืม อืม เออจะบอกว่าแบบเจเจทำงานทุกอย่างเลยนะไม่ได้เลือกงานแบบทำรักษารากขูดหินปูนถอนฟันผ่าฟันเจเจก็ทำหมดเลยซึ่งมันจะมีแบบบางคนที่แบบก็ขี้เกียจป่ะ
ใช่ ใช่ ข้อดีของการเรียนจบแล้วคืออยู่จะแบบทำงานอะไรอยู่ก็เลือกได้คือแบบไม่
คือถ้าเราทำไม่ได้เรา refer เลยถูกป่ะ
ใช่เออมันแล้วแต่ว่าเราจะเป็นคนแบบไหนอะเราจะเป็นหมอฟันแบบไหนเราจะเป็นหมอฟันที่ทำแค่งานนี้ก็ได้หรือเราจะเป็นหมอฟันที่ทำทุกอย่างก็ได้เออ
อืม เพราะมันก็มีแบบ เออบางคนก็แบบทำแค่ขูดหินปูนถูกไหม
เออใช่เคยเจออยู่ <laughs> โอเคก็แล้วแต่ชีวิตของคนนั้น
แล้ว แล้วสนุกไหมกับการที่แบบได้ทำหลากหลายอย่างอ่ะ
สนุกพอรู้สึกว่าแบบ มันไม่เบื่ออะคือเหมือนแบบ
อืมเฟิร์นเป็นแบบเจเจแบบอยากทำหลายๆงานอยากทำให้เก่งแต่ว่าตัวเฟิร์นอะตอนเนี้ยมันยังไม่เก่งอยากรู้ว่าแบบมันได้ไปฝึกตอนไหนอะเจเจว่าในตอนเรียนหรือว่าตอนที่ไปทำงาน
เรา ตอนเรียนมันก็ฝึกประมาณหนึ่งนะคือมันอยู่ที่เคสที่เราได้ด้วยถ้าเราสมมติว่าเคสแบบอุดฟันอย่างเงี้ยถ้าเราได้เคสแบบง่ายๆแบบเคสที่มันมีแต่ class one เก็บ requirement class one เยอะมากแล้วก็ฝึกแต่
อืม
class one มันก็จะไม่ค่อยได้ฝึก class two ปะเออเหมือนเวลาเราอุดฟันแบบที่มันยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็
อ่าเข้าใจเออจริง ซึ่งเฟิร์นได้แต่ง่ายๆเลยนะ
แล้วก็รู้สึกว่าเวลาเราทำอะไรผิดพลาดอะถ้าทำอะไรผิดพลาดสมัยเรียนอะมันจะแบบรู้สึกว่าเราได้เรียนรู้มากกว่า
เพราะอะไรเพราะอาจารย์เขาสอน
ใช่เพราะว่าแบบมันมีคนช่วยแบบ correct เราแบบว่าเตือนเราหรือว่าแบบ
นะ เออดีนะ
หาจุดบกพร่องแล้วช่วยกันแก้
แบบ ถึงแม้ว่ามันจะกดดันมากๆแต่ก็ดีถือเป็นข้อดีใช่ไหม
อืมถือเป็นข้อดีเว้ยถ้ามองมันเป็นข้อดีนะ
อ่า
จริงๆทุกทุกอย่างมันก็มีแบบข้อดีข้อเสียใช่
มีสองด้าน มีอีกเรื่องหนึ่งที่เจเจบอกว่าต่างกันคือเรื่องของเงิน พอมันมีปัจจัยเรื่องเนี้ยมันแบบทำให้แบบฮึดขึ้นไหมพอไปทำงานหรือว่าไม่เกี่ยวอ๋อแล้วแต่คนใช่ไหม
เฮ้ยอันนี้ก็แล้วแต่คนอะ คือถ้าถ้าอย่างเราอะมีตัวตั้งว่าแบบเราทำงานเพราะว่าเราอยากทำงานเออ
ของเจเจใช่ไหมเจเจชอบทำงานมากทุกคน
เออชอบทำงานเป็นบ้าเออถ้าเรามีตัวตั้งว่าเราชอบทำงานอะมันก็จะไม่ได้คิดเรื่องเงินขนาดนั้นมันก็เหมือนแบบก็ไปทำงานปกติแล้วก็แบบก็ทำคนไข้รักษาคนไข้ให้ดีๆเหมือนที่เราทำให้ตัวเอง
อืม เอ้ยดีนะอืมอืม
เออเรารู้สึกว่าถ้าเราอยากได้แบบไหนอะเราก็ต้องเป็นหมอแบบนั้นอะ
อืม
เออมันก็ไม่ได้รู้สึกแบบ suffer อะไรที่ต้องไปทำงานขนาดนั้นนะ
เออนึกออก
ยกเว้นว่าวันไหนที่เราเจอเคสยากมากๆแบบว่าตัวคนไข้คุยยากอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าเราต้องดีลกับคนไข้ไม่ได้ไม่ได้เรื่องงานนะเป็นเรื่องแบบ
อืม การดีลเหรอ
การพูดคุยเออการคุยอธิบายอะไร
แล้วแล้วเจเจฝึกยังไงอย่างนั้นอะ
โอ้ยยากอะมันต้องมันบอกยากอะคือมันแบบ
อืมอ่าเข้าใจ
แต่ถ้าเราเป็นคนคุยเก่งอัธยาศัยดีอยู่แล้วอะ
อืม
ก็ไม่ค่อยมีปัญหานะคิดว่าไม่ค่อยมีปัญหาเออ
อืม เจเจเคยสอนเฟิร์นด้วยเว้ยว่าแบบว่าเรื่องของการพูดคุยมันสำคัญมากเหมือนกับว่าถ้าเราคุยกับเขาดีตกลงกับเขาดีอ่ะเราควรจะบอกปัญหาทุกอย่างกับคนไข้ด้วยซึ่งถ้าเกิดว่ามันเกิดปัญหามาตอนหลังเขาจะได้รับรู้แล้วว่าเราอ่ะแจ้งเขาก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่ ใช่ใช่แต่มันก็จะมีคนไข้บางคนเว้ยที่แจ้งแล้วแบบแล้วบอกว่าเราไม่แจ้งอะเว้ย
ซึ่งเราก็ต้องเขียนไปไปป่ะ
ใช่มันต้องเขียนแบบเขียนแล้วก็แบบถ้าคนไข้คนไหนดูทรงแล้วน่าจะลืมที่เราบอกแน่ๆอาจจะต้องให้เซ็นไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออเออเออดีนะดีนะตอนที่เราเรียนอะเวลาของเรามันนานมากมันต่างกันมากไหมกับตอนทำงาน
เออก็เหมือนทำคอน
เวลาของเราตอนเรียนมันจะถูกกำหนดโดยอาจารย์ด้วยเราจะต้องไป
อ่า
beginning check กับอาจารย์แต่ละขั้นตอนเราก็ต้องไปแบบหาอาจารย์กัน
เอ้ยต่าง ต่างเยอะเพราะทุกอย่างเราเราเช็คด้วยตัวเองเลย
แล้วเจเจรู้ได้ยังไงว่าแต่ละเคสอะต้องทำกี่นาทีเหมือนเราทำมาเยอะจนรู้เหรอ
เออมันต้องทำมาเยอะประมาณนึงแรกๆอ่ะทำเคสแบบเริ่มไปทำใหม่ๆอ่ะหลังจากเรียนจบมันก็ไม่ได้เร็วมากหรอกเดี๋ยวมันก็จะเร็วขึ้นเองแล้วมันก็จะรู้ว่าแบบเออเราใช้เวลาประมาณนี้นะ
อืมอืม
แต่ว่าอย่างเคสที่มันยากมากๆมันก็จะนานอยู่แล้วซึ่งเราก็จะต้องบอกคนไข้ไปเลยว่าเออมันนานนะเมื่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าใดๆก็คือการพูดของเราสำคัญที่สุด
ถูก คือไม่ว่าเราจะทำช้าหรือเร็วอะถ้าเราแบบคุยกับเขาบ้างแบบบอกเขาบ้างว่าเออเดี๋ยวมันจะเจ็บนะเดี๋ยวมันจะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เหมือนให้เขาได้เตรียมตัวว่าแบบมันจะเป็นอย่างนี้นะแบบอย่าไปหลอกเขาอะ
อัน เออ
คือแบบอันไหนเจ็บก็คือเจ็บ
อันนี้เฟิร์นก็ใช้กับตอนเด็กเหมือนกันนะก็แบบเจ็บนิดนึงไม่งั้นน้องเขาก็เตรียมใจไม่ได้แล้วก็เหมือนเราไปหลอกน้องเนาะเด็กฉันนะพูดเลยนะว่าแบบว่าอย่าผิดนะคือแปลว่าอย่าผิดสัญญาเว้ยแล้วคำนี้แม่งแบบทำให้ฉันแบบจึกเลยนะถ้าฉันไปหลอกน้องคือแบบเด็กเขาจะจำแล้วครั้งหน้าเขาก็ไม่อยากมาทำแล้วอะอยากฝากบอกถึงแบบครอบครัวด้วยนะคะว่าแบบอย่าพูดว่าเดี๋ยวคุณหมอจะจับถอนฟันหมดนะเดี๋ยวคุณหมอจะจับฉีดยาเพราะมันทำให้เด็กเหมือนแบบฝังใจเออเดี๋ยวคุณหมอเขาต้องทำอะไรเราไม่ดีแน่เลยเหมือนคุณหมอเป็นแบบอาชญากรอะทุกคน
ใช่ก็มันจะเจ็บอะ ใช่ เออ ใช่เหมือนเหมือนเลยอะ เออฉัน แบบฉันจะโดนจับแบบพ่อแม่จะตำรวจมาจับฉันแล้วอะไรเงี้ยแบบ
เหมือนฆาตกรรม <laughs> ความเครียดตอนเรียนกับความเครียดตอนทำงานต่างกันไหมความเครียดตอนเรียนมันก็จะอยู่ที่ปัจจัยต่างๆและความเครียดตอนทำงานอยู่ที่ไหนอะ
เออ ใช่ใช่ โอ้ยยากอ่ะอยู่ที่แบบเคสที่เราทำด้วยมั้งไม่รู้คือมันแล้วแต่คนเลยอะอย่างเจ้อย่างเงี้ยเจ้จะเครียดเคสมากกว่าเพราะว่าแบบเป็นคนชอบได้เคสยากตลอดเลยแต่ว่าตอนหลังอะพอเราทำเคสยากเยอะๆมันก็หายเครียดไปแล้วเพราะมันชินแล้วแต่คนเลยอะ
อืม อืม ทุกคนจะชินใช่ปะหรือว่ามันจะมีคนไม่ชินแล้วก็ไม่รับงานมีไหม
มันมีเว้ยมันมีคนที่แบบไม่สามารถ step out from comfort zone ได้อะไรเงี้ยเออ
มันเออจริงเฟิร์นรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญมันคือการที่เราแบบออกมาจาก comfort zone ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่เออ
เนาะแต่ว่ามันก็จะยากกว่าในตอนเรียนเพราะตอนเรียนเรารู้สึกว่ามีอาจารย์แบบคอย save เราถูกปะ
ถูก
แล้วเจเจทำยังไงถ้าแบบเจอ comfort zone ที่ต้องข้ามแต่ไม่มีใคร save เจเจหรือเจเจมีคน save
อาจจะแบบปรึกษาพี่รุ่นพี่ consult เขาก่อนอะไรเงี้ย่ลองลอง
อา
plan ไปคร่าวๆแล้วไปให้เขาแบบ confirm ว่าแบบเออ plan เราเป็นยังไงอะไรเงี้ย
เออดีนะ
ถ้าถามว่าชอบอันไหนชอบแบบเรียนกับตอนทำงานมากกว่าคือชอบตอนชอบตอนทำงานไม่รู้ดีมันสนุกกว่า
ตอนไหน มันเหมือนแบบได้ควบคุมทุกอย่างเองปะไม่ต้องมาแบบอืม
ใช่เพราะว่าเราได้ทำเคสที่เราอยากทำจริงๆแล้วพอทำได้มันก็แบบยิ่งสนุกอ่ะเออ
เออนึกออกสมมติมีเคสไหนที่มัน fail ตอนทำงานแล้วเราไม่มีอาจารย์อยู่อะ
ไป consult นั่นแหละพี่
มันสามารถที่จะให้คนไข้กลับไปก่อนได้เหรออ่ะเอาแบบปัญหาที่แบบเกิดณตอนที่เราทำแล้วอะ
มันแล้วแต่ ไม่เคยมีแบบต้องไปโรงพยาบาลไม่
เหมือนแบบมันก็ยังควบคุมได้อยู่ใช่ไหมของเจเจ
เออมันก็แค่แบบก็ manage ไปแบบ temp ไปหรืออะไรเงี้ยแล้วก็เออแจ้งคนไข้ไป
อ๋อโอเค
consult อาจจะส่งต่อก็ได้แต่ส่งต่อก็น่าจะดีกว่าเออเพราะว่าถ้าเราทำไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
อืม เจเจรู้ยังว่าอยากเป็นหมออะไรต่อคือมันจะมีเฉพาะทางใช่ไหมทุกคนแล้วทีเนี้ยพี่เขาก็แนะนำมาว่าเราอะควรจะทำงานไปก่อนจะได้รู้ว่าเราอะอยากรู้อะไรลึกขึ้นเจเจรู้สึกแบบนั้นป่ะว่าเราควรจะทำงานไปก่อนหรือว่าจริงๆแล้วเราเลือกได้เลยตั้งแต่ตอนเรียนว่าเราอยากเป็นอะไร
จริงๆทำงานไปก่อนนะมันบอกยากเพราะว่าบางทีอ่ะไอตอนที่เราเรียนอ่ะเราไม่ได้ suffer จากแค่ตัวงานเว้ยมันอาจจะเป็นสิ่งแวดล้อมอื่นๆในวิชานั้นที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำงานนั้นให้เรามาลองดีกว่า
อืม อ่าเออใช่ อ่ะเจเจทำงานไปสักพักหนึ่งนี่สักพักเท่าไหร่ถึงจะรู้ว่าเราอยากเป็นอะไร
สักปีหนึ่งอ่ะน่าจะรู้แล้วนะ
เออเออ
แบบรู้แน่ๆแล้วอะคือเราต้องยอมที่จะทำงานนั้นด้วยสมัยเรียนเจ๊จะเกลียดวันอาทิตย์ตอนเย็นมากมันต้องเป็นแบบ
ทุกคนหลายคนเป็น
เออแบบ
เหมือนมัน depress อะแต่แล้วตอนเนี้ยเป็นไง
มันจะ depress อะ เฮ้ยไม่ไม่เป็นไงปกติ
อยากไปทำงานเลยปะ
ก็แบบรู้สึกปกติเลยอะแบบไม่ได้รู้สึกว่าต้องไปทำงานเออ
happy ไหม
ก็ happy นะชีวิตตอนนี้ก็ไม่ได้แบบแย่อื
เออดีนะดีนะ
คนไข้คนไหนเขาก็น่ารักอยู่แล้วคนไข้ที่มาทำกับนิสิต
เออเออ ใช่ใช่ใช่จริงจริงจริงมันก็ไม่เหมือนกันประเด็นเรื่องคนไข้ก็คือแล้วแต่เคส by เคสเนาะบอกไม่ได้ว่าความต่างอะไรกันมันเป็นยังไงอยากรู้เรื่องเวลาการทำงานแต่ละคนเหมือนกันไหมหรือว่าแล้วแต่เลยอย่างเวลาตอนเรียนอ่ะเราจะเป็นแบบเก้าโมงทำคลินิกเก้าโมงถึงเที่ยงแล้วก็อีกรอบนึงบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นของเจเจตั้งแต่ทำงานเป็นยังไงบ้างอะหรือว่าของรวมๆอืมแล้วไงต่อ
อืม อืม สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงเริ่มต้น อืมแล้วก็แบบถึงค่ำๆอ่ะทุ่มสองทุ่มแล้วแต่คลินิก
แล้วได้กี่เคสอะไรอย่างงี้
แล้วแต่คลินิกเลยเธอต้องดูว่าคลินิก position เป็นยังไงถ้าคลินิกแบบงานเคสเยอะๆเงี้ยก็แบบครึ่งชั่วโมงคนละครึ่งชั่วโมง
อ๋อแล้วแต่เนาะ อืม อ่าเมื่อกี้เจเจบอกว่าสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงคือคือเริ่มต้นแล้วก็พักกินข้าวตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเดียว
ไม่ส่วนใหญ่เขาจะไม่พักกันเว้ยเราต้องกินข้าวไปก่อนยกเว้นบางคลินิกที่มีเวลาพักเบรกให้
คือ แสดงว่าไม่มีพักก็คือยิงยาวสิบโมงถึงทุ่ม
ยิงยาวไปเลยคือแล้วแต่ว่าถ้ามีคนไข้แบบไม่มาหรือคนไข้มาอะไรเงี้ยเราอาจจะไปกินข้าวได้
อ้าวแล้วเจเจพักตอนไหนอะ
ส่วนใหญ่ก็แบบเสร็จเคสตอนไหนก็กินตอนนั้นอะเออเย็นเย็นบ่ายๆอะไรเงี้ย
เชี่ย แสดงว่าเจเจกินข้าวแค่มื้อเดียวดิ
เออกินข้าวมื้อเดียวกินกาแฟตอนเช้า
เชี่ย แต่มันแล้วแต่เราถูกปะหรือว่าแล้วแต่คลินิกว่าคลินิกเขาจะยัดงานเรามาให้เรา
ถูก แล้วแต่เราแล้วแล้วแต่คลินิกด้วย
อยู่ที่เขามองเราแล้วเราตกลงกับเขาด้วยถูกปะ
ใช่แต่ว่าเราก็บอกเขาได้นะถ้าแบบเขายัดเคสให้เราเยอะเกินไปอะ
ถ้าถ้าสมมติเราอยากกลับเร็วเราก็บอกได้
บอกได้
คือมันแล้วแต่เราเลยใช่ไหม
แต่มันเออมันแล้วแต่แบบว่าเงินประกันด้วยอะไรเงี้ยถ้าเราทำงานไม่ถึงประกันเราจะกลับเร็วเราก็ไม่ได้ประกันนะเออแบบอย่างนั้นอะ
อ๋อเข้าใจเออมันก็จะมีเรื่องระบบต่างๆอีกซึ่งมันก็จะละเอียดยิบย่อยไปโอเคมีเวลาพี่ไปเที่ยวเยอะไหม
ซึ่งแบบซับซ้อนเกินไปเออ ก็มีก็ลางานได้
คือทุกอย่างอยู่ที่เราเลยถูกปะ
ถูกแล้วก็อยู่ที่คลินิกด้วยอะไรเงี้ยว่าเราดีลกันไว้คุยกันไว้ยังไงว่า
แล้วอยากรู้แล้วทำไมของหมอนี่แบบมันลาไม่ค่อยได้ปะหรือไง
ถ้าอยู่ในโรงพยาบาลมันก็ลาไม่ค่อยได้อยู่แล้วป้ามันไม่มีคนอยู่แบบเรื่องเวรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าเรื่องถ้าเราอยู่ในโรงพยาบาลอะเราเราลาได้ปะ
มันก็พอมีเวลาไปเที่ยวนะเสาร์อาทิตย์มันก็ว่างๆได้อยู่นะมันก็เหมือนแบบผัดเวรกันลงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ มันไม่เท่าหมอถูกไหมอันเนี้ย
เออมันไม่เท่าหมอมันก็มีเวลาอยู่เสาร์อาทิตย์ก็แบบไปเที่ยวได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อยากรู้เรื่องการเติบโตหน้าที่การงาน
โอ้
มันเติบโตได้อีกปะ
ได้สิถ้าเราไปเป็นสเปคหรือเรา
มันก็จะเป็นในเรื่องแบบเหมือนต้องต่อเฉพาะทางไปอีกใช่ไหม แล้วมันจะมีคนที่ไม่ต่อเฉพาะทางแล้วสามารถแบบก้าวกระโดดไปได้ไหมหรือว่าเราควรยังไงเราก็ควรจะต่อเฉพาะทาง
อืม มันอยู่ที่ว่าเราจะก้าวกระโดดในแง่ไหนถ้าในแง่ commercial แบบในแง่แบบคนไข้มาทำมันก็ไม่จำเป็นต้องเฉพาะทางก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่ว่าถ้าในแง่แบบเออเราจะไปเป็น speaker เป็นคนสอนคนอื่น
เป็นคน อ่า
มันก็อาจจะต้องเฉพาะทาง
คือมันก็แล้วแต่งานไปอีกว่าเราควรจะเป็นเฉพาะทางไหม
เออ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็อยู่ที่ experience แต่ละคนเลยหมอบางคนอาจจะแบบไม่ได้จบเฉพาะทางมาแต่ก็เก่งก็มีแบบถ้าเขาหาความรู้ด้วยตัวเองได้อะไรประมาณนั้น
เออ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หมดแค่นี้นะคะ เพราะเราแต่งหน้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่ามีรายละเอียดต่างๆมา หรือว่าแบบทุกคนอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาอัดคลิปแยกอีกทีหนึ่งเพราะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป สำหรับวันนี้ก็หมดแค่นี้ใครยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ใครยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกด subscribe นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน